สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้คู่หูของผม คุณสุริยสัยกตศิลาเพลินติดติด นัดนะครับก็ให้ผมมาทำหน้าที่แทน เราทั้งสองคนนะครับ ผมขออนุญาต สรุป ผลการจัดเวทีมวลมหาประชาเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยครั้งที่ห้า นะครับที่เราจัดกันในวันนี้ หัวข้อของการปฏิรูปวันนี้ครับพี่น้องครับเป็นเรื่องของการปฏิรูประบบการเมืองการเลือกตั้งและพรรคการเมืองนะครับ ประเด็นของการปฏิรูปพี่น้องครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการเมืองเนี่ยต้องพูดว่า เป็นต้นน้ำของปัญหา ที่ทำให้เราทุกคนต้องมานั่งอยู่ที่นี่ที่นี่นะครับที่สวนลุมวันนี้แล้วก็ พี่น้องที่อยู่บ้านก็ต้อง นั่งกองนั่งเป็นกองเชียร์เป็นนักรบหน้าจออยู่นะครับ เพราะว่าการเมืองนี่เองที่เป็นพิษ และทำให้เราต้องลำบากกันนะครับ ประเด็นการปฏิรูประบบการเมืองเนี่ยความจริงมีสามเรื่องระบบการเมือง พรรคการเมือง และการเลือกตั้งนะครับ ในเรื่องระบบการเมืองเนี่ยเราอยากจะ เห็น การปกครองของประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ คำว่าประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยเราหมายถึงการ ทำให้การเมืองของเราเป็นการเมืองที่เป็นของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนนะครับ อยากจะเห็นการเมืองบ้านเรา เป็นการเมืองที่สถาบันทางการเมืองทำหน้าที่ ของตัวเองนะครับอย่างถูกต้องนะครับพี่น้องสังเกตดูนะครับ ผมได้ยินว่าฝ่ายกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงที่กำลังจะบอกว่าจะปฏิรูปเขาจะปฏิรูปองค์กรอิสระ คือต้องการที่จะลดอำนาจขององค์กรอิสระ และเพิ่มอำนาจให้กับฝ่ายบริหารนะครับ ของเราตรงกันข้ามครับพี่น้องครับของเราปฏิรูปเราต้องการที่จะทำให้องค์กรอิสระทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ฝ่ายบริหารทั้งสภาและ นักการเมืองเนี่ยต้องลดหรือต้องถูกจำกัดอำนาจให้อยู่ในกรอบที่ควรจะเป็นเท่านั้น นี่คืออย่างแรก การปฏิรูปพรรคการเมืองครับพี่น้องครับ เราอยากจะเห็นพรรคการเมืองเป็นพรรคของมวลมหาประชาชน ไม่ใช่พรรคของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง ไม่ใช่พรรคการเมืองที่สร้างขึ้นมาแล้วบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นเจ้าของ เราอยากจะเห็นพรรคการเมือง เป็นพรรคที่ ทำหน้าที่ เพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่เพื่อ ทำหน้าที่เป็นทำนองเป็นบริษัทธุรกิจนะครับ ระบบการเลือกตั้งเป็นอีกอย่างนะครับพี่น้องครับที่เราพูดถึงประเด็นที่จะปฏิรูปกัน เราอยากจะเห็นระบบการเลือกตั้งของประเทศไทยเป็นระบบที่จะ ให้ได้ตัวแทนที่ดี ที่รับผิดชอบต่อประชาชน อยากได้สส และนักการเมืองที่ไม่ขายตัว ไม่หักหลังประชาชน อยากได้ระบบการเลือกตั้งที่ สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชน นะครับไม่ต้องการเห็นการเลือกตั้งเพื่อให้เป็นพิธีกรรมสำหรับทำให้คนชั่วๆหรือคนที่ไม่ดีสามารถเดินเข้าสู่อำนาจทางการเมืองได้โดยถูกกฎหมาย นั่นคือหลักการหลักๆนะครับพี่น้องครับ สามเรื่องนี้พี่น้องครับเกี่ยวข้องกันนะครับ คือถ้าพรรคการเมืองดีเนี่ย ก็จะสามารถคัดคนดีลงเลือกตั้ง คัดนโยบายดีๆออกมาใช้ในการรณรงค์หาเสียงเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองดีจึงเป็นต้นต้นทางอย่างหนึ่งของการปฏิรูปทางการเมือง ระบบการเลือกตั้งดีถ้าเรามีการเลือกตั้งที่ดีนะครับ ก็จะทำให้การแข่งขันระหว่างพรรคการเมืองเป็นการแข่งขันที่บริสุทธิ์ยุติธรรม เป็นการแข่งขันที่ ทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะได้ คนดีจะได้สภาที่ดีเข้ามาทำหน้าที่แทนเรา เพราะฉะนั้นทั้งสองสามอย่างนี้ถ้าเรามีพรรคการเมืองดีมีระบบการเลือกตั้งที่ดี รัฐบาลและรัฐสภาก็จะดีตามไปด้วย ทั้งหมดนี้ บนเวทีทุกคนเห็นพ้องต้องกัน คิดว่าพี่น้องที่ฟังอยู่บน ในหน้าทีวีนะครับในหน้าจอทีวีและที่ฟังอยู่ที่นี่ก็คงจะเห็นด้วยร่วมกันใช่ไหมครับว่าเราอยากได้การเมืองแบบนี้ แต่พี่น้องครับ เราเห็นตรงกันในเชิงเป้าหมาย วันนี้พอคุยกันถึงเรื่องวิธีการว่าทำยังไงจะได้การเมืองที่เป็นการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ปรากฏว่าเรามีความคิดหลากหลายมากพี่น้องครับ หลากหลายจนกระทั่งผมอาจจะพูดได้ว่าวันนี้ น่าจะไม่ใช่วันเดียวที่จะคุยกันเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่เราจบเวทีแล้ว ทำให้ต้องตัดสินใจครับว่าจะต้องจัดเวทีอีกสักสองสามครั้งเฉพาะเรื่องนี้ แต่จะลงลึกไปเป็นเรื่องๆครับเรื่องพรรคการเมืองครั้งหนึ่งเรื่องการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเรื่องระบบรัฐบาลกับรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆไปตามลำดับนะครับพี่น้องครับแต่อย่างอย่างสั้นๆนะครับ เรื่องพรรคการเมืองก่อนดีไหมครับพี่น้องครับ เรื่องพรรคการเมืองเนี่ยเมื่อกี้ตอบคำถามว่าทำยังไงจะให้พรรคการเมืองไม่เป็นพรรคของคนตระกูลเดียวของนายทุนของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยากให้เป็นพรรคการเมืองของมวลมหาประชาชน ฟังดูแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้พี่น้องคงทราบดีว่าปัญหาทางการเมืองเรา เรามีพรรคการเมืองของคนตระกูลเดียวเข้ามาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตกแล้วก็ประมาณ สิบสาม ปี สิบสอง ปีนะครับพี่น้องครับ ทำยังไงจะให้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก ถ้ามองกลับไปย้อนหลังไปดูนะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ เราพยายามที่จะ ทำให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของมวลมหาประชาชนด้วยการออกกฎหมายควบคุมกำกับ ให้พรรคการเมืองเนี่ยตั้งแต่ตั้งขึ้นมาจนกระทั่งการบริหารจัดการภายในเนี่ยมีระบบธรรมาภิบาล แล้วก็หวังว่าถ้าเราออกกฎหมายมาแล้วทำตามนั้นแล้ว พรรคการเมืองจะดี ผลเป็นยังไงครับ ตรงกันข้าม กฎหมายที่มีอยู่ไม่ได้ช่วยให้เราสามารถป้องกันพรรคการเมืองที่เป็นพรรคตระกูลเป็นพรรคของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ได้ช่วยทำให้พรรคการเมืองดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้น ดูเหมือน วิธีที่จะทำพรรคการเมืองพรรคที่ดีได้ ต้องกลายเป็นว่าจากข้อเสนอของเวทีวันนี้นะครับยังไม่ใช่ข้อสรุปนะครับเป็นข้อเสนอก็คือว่า ดูเหมือนวิธีการใช้กฎหมายควบคุมพรรคการเมืองเนี่ยจะใช้ไม่ได้ครับพี่น้อง จำเป็นต้องใช้วิธีอื่น วิธีอื่นเนี่ยวิธีไหนที่จะใช้ได้ ยังไม่มีคำตอบครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังต้องเป็นโจทย์ให้คิดต่อ แต่ว่าเราได้ข้อสรุป สองสาม อย่างครับก็คือว่าถ้าเรายังจะมีกฎกติกาว่าด้วยการควบคุมหรือการกำกับพรรคการเมืองเนี่ย ก็จะมีกฎกติกาแค่เพียงว่า ทำอย่างไรจึงจะทำให้ พรรคการเมืองไม่ปฏิบัติหรือไม่กระทำการในสิ่งที่เราถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงหรือเป็นภัยต่อประเทศต่อสังคมส่วนรวมเท่านั้นเองครับ แล้วก็ให้พรรคการเมืองมีการบริหารจัดการที่มีความโปร่งใสผมจะพูดต่ออีกทีนึงนะครับ คราวนี้ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่ เราเห็นพ้องต้องกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือทำยังไงจะให้พรรคการเมืองมีมีระบบการบริหารจัดการภายในที่เป็นประชาธิปไตย ระบบพรรคการเมืองปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคที่ มีเจ้าของเป็นบุคคลหรือเป็นครอบครัวพี่น้องครับระบบการบริหารภายในเนี่ยเป็นเป็นแบบเผด็จการ พอมาพูดกันข้างนอกว่าต้องการประชาธิปไตยแต่ภายในพรรคเป็นเผด็จการ เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นปัญหาอีกหลายอย่างที่ตามมายกตัวอย่างเช่นการบริหารจัดการพรรคใช้เงินนอกระบบ เงินนอกระบบก็แปลว่าเป็นเงินที่ไม่ได้มาโดยวิธีการที่โปร่งใสตอบไม่ได้ว่าเงินที่เอามาใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นจ้างหรือให้เงินเพิ่มเติมกับสส บางทีก็ซื้อสวนะครับให้เงินสวเป็นรายเดือนก็มี นี่ยังไม่ถึงกิจกรรมต่างๆของพรรคนะครับที่มีการจ่ายเงินกันมากมายนะครับในการ เลือกตั้งแต่ละครั้งพรรคใช้เงินในการซื้อเสียงต่อหนึ่งเขตเลือกตั้งสิบ สามสิบล้านยี่สิบล้านก็เป็นเงินนอกระบบ ทำยังไงจะให้พรรคการเมืองต่อไปนี้ไม่มีเงินทุนนอกระบบเข้ามาใช้ในการบริหารงานนี่คือการหนึ่งที่จะต้องมีกฎกติกาไว้ในการควบคุม อย่างที่สองครับ เราอยากจะเห็นพรรคการเมืองเป็นประชาธิปเป็นประชาธิปไตยในเรื่องการคัดเลือกผู้ลงสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง อยากจะเห็นการใช้ระบบ primary vote ในการคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งแทนการให้คณะกรรมการพรรคและหัวหน้าพรรคเป็นคนชี้ว่าจะให้ใครลงเลือกตั้งเขตโน้นเขตนี้หรือจะให้ใครเป็น party list หมายเลขหนึ่ง สอง สามนะครับ กระบวนการทั้งหมดนี้นะครับความจริงแล้วในต่างประเทศเขาไม่ได้มีกฎหมายครับพี่น้อง เป็นพัฒนาการของพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นเองที่ต้องการจะให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของมวลชน ของเราเนี่ยขนาดมีกฎหมายแล้วก็ยังไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องมีวิธีการอื่นที่จะที่จะต้องมีการรณรงค์กันว่าพรรคการเมืองไหนก็ตามที่ บริหารแบบเผด็จการเอ่ยใช้เงินนอกระบบเอ่ยหรือเลือกตั้งผู้เลือกคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งใช้วิธีการจิ้มเอาชี้เอาโดยผู้มีอำนาจในในพรรค เราต้องรณรงค์ไม่ให้คนเข้าไปเป็นสมาชิกพรรค ต้องรณรงค์ให้คนไม่ชอบหรือไม่เอาพรรคนั้นจะดีไหมครับพี่น้องครับ นี่คือหลักการที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องระบบการเลือกตั้ง ระบบการเลือกตั้งเนี่ยต้องจำเป็นต้องพูดควบคู่ไปกับเรื่องรูปแบบของรัฐบาลนะครับ ขออนุญาตที่จะพูดควบคู่กันไป รูปแบบของรัฐบาลที่ผมว่าเนี่ยหมายถึง รัฐสภาและ คณะรัฐมนตรีหมายถึงฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัตินะครับจะไม่พูดถึงองค์กรอิสระพูดถึงศาลพูดถึงสถาบันอื่นๆนะครับเพราะว่าองค์กรนั้นเนี่ยเราจะยกเอาไว้พูดหลังนะครับพี่น้องครับ ในระบบการปกครองของเราเนี่ยมีสภาเราใช้ระบบรัฐสภานะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีก็จะมาจากสภานะครับอย่างเช่นมีการเสนอชื่อนายกมา เข้าสู่เวทีของรัฐสภาให้ที่ประชุมรับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายกก็จะไปตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาแล้วก็ต้องไป แถลงต่อสภาในการบริหารงานนะครับของเราเป็นระบบรัฐสภานะครับคือนายกมาจากสภานั่นเอง คราวนี้ เราถกเถียงกันเยอะมากพี่น้องเกี่ยวกับรูปแบบของรัฐบาล สภาที่เราว่าเนี่ยปัจจุบันเรามีสองสภานะครับพี่น้องคือสภาสูงหรือวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร มีการถกเถียงกันว่าในอนาคต เราจำเป็นต้องมีสองสภาอย่างที่เรามีทุกวันนี้หรือเปล่า มีการยกประเด็นขึ้นมาว่าวุฒิสภาซึ่งเราคิดว่าจะเป็นสภาที่ปลอดจาก อิทธิพลของพรรคการเมือง คือไม่สังกัดพรรคเนี่ย วันนี้เราเห็นแล้วว่า วุฒิสภาส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งทีเดียวนะครับจะว่าใหญ่มากใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนน้อยผมผมตอบไม่ได้แต่ว่ามีคนพูดกันมากว่า สมาชิกวุฒิสภากลายเป็นคนของพรรคการเมืองตั้งแต่ต้น เมื่อตะกี้สักครู่หนึ่งตอนที่กำนันลุงกำนันมาพูดเนี่ยลุงกำนันก็ชี้ให้ดูแล้วว่า ตัว สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกลาง หรือไม่ได้เป็นอิสระที่แท้จริง ถ้าวุฒิสภาไม่เป็นอิสระ แล้วเนี่ย การใช้วุฒิสภาในการทำหน้าที่ในการ แต่งตั้งในการสรรหาผู้ที่จะเข้ามาเป็น ทำงานในองค์กรอิสระก็จะมีปัญหาต่อต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เลยมีการถกเถียงกันว่าถ้าจะปฏิรูปประเทศไทยคราวนี้เราจะมีวุฒิสภาที่มาจากการ เลือกตั้งแบบนี้นะครับ มันจะใช้ได้ไหมนะครับยังไม่มีข้อสรุปครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่คุยกันนะครับ ส่วนสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เป็นสภาต้องมีที่ต้องมาจากการเลือกตั้งแน่นอนนะครับ ข้อสรุปที่เห็นตรงกันก็คือเรายังจำเป็นเรายังควรจะมีสสที่มาจากการเลือกตั้งจากแต่ละเขตเลือกตั้ง หนึ่งเขตหนึ่งคนเหมือนเดิมนะครับ